สวัสดีชาวคลั่งรัก gaming gear แล้วก็ชาวแต่งตัวคอมทุกท่านด้วยค่ะ วันนี้เฟซมากับคอลเลกชันส่งท้ายปีจากแบรนด์คนไทย LOGA X Benzilla ซึ่งตอนนี้เขาไม่ได้มีแค่แผ่นรองเมาส์อย่างเดียวแล้วนะคะ ยังมีทั้ง Toy Art Keycap แล้วก็ Box Set ที่หลายๆคนเนี่ยตามเก็บเป็นคอลเลกชันมามากมายเลยค่ะ ยังไงก่อนไปรับชมรีวิวเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฟซด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย อย่างแรกที่เราหยิบมารีวิวก็ต้องเป็นแผ่นรองเมาส์กันก่อนค่ะ MANTRA PRO CORDURA ซึ่งการดีไซน์ในรอบนี้เรียกได้ว่าสวยงามดูดุดัน หล่อเท่ไม่เกรงใจใคร อ่ะเทรนนี้ต้องจบได้แล้วนะ หากเป็นลายกล่องด้านในบอกเลยว่าเฟซตกหลุมรักสุดๆ โดยการดีไซน์ก็จะออกไปทางเท่ๆ มีสีสัน แค่เก็บกล่องเนี่ยก็ดูหรูดูแพงแล้วทุกคน หากส่องไปด้านในนะคะ ก็จะมีแผ่นรองเมาส์และของกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมากมาย เดี๋ยวลองไปดู unbox กันนิดนึงค่ะ อย่างแรกที่เตะตามมาเลยจะเป็นเซต keycap นี้ที่แถมมาให้ รอบนี้แถมมาให้แบบยกเซตเยอะมาก พร้อมกับตัวแผ่นหอมที่เป็นตัวละครเอกลักษณ์จากทาง Artist และแน่นอนเป็น box set แผ่นรองเมาส์ก็ต้องมีแผ่นรองเมาส์มาให้ ส่วนอย่างสุดท้ายด้านในค่ะจะเป็นสติกเกอร์ อันนี้คือเท่มากทุกคนสำหรับแผ่นรองเมาส์เฟซขอไปดูเรื่องของการดีไซน์ก่อนนะคะ โดยลวดลายในรอบนี้เนี่ยทาง Artist ค่ะหยิบตัวละครหลักอย่างลุกน่าจะเป็นตัวละครที่ใครหลายๆคนเห็นผ่านตากันมา เพราะว่าน้องอยู่ในหลายแบรนด์มากๆ โดยเจ้าลุกเนี่ยจะเป็นเอเลี่ยนสามตาค่ะมาจากนอกโลก ซึ่งจะเป็นตัวแทนของคนที่อยากจะสนุกกับชีวิตแล้วก็เวลา ส่วนคอนเซปต์ในแผ่นรองเมาส์รอบนี้จะเป็นการที่เอาลุกเนี่ยมาตะลุยบอสในโลก อาร์ พี จี Fantasy ก็เลยออกมาเป็นลวดลายสวยงามแบบนี้นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นการผสมผสานระหว่างเรื่องของเกมแล้วก็ street art ไปด้วยกัน และนอกจากนี้ค่ะใน box set ครั้งนี้เนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนชนิดผ้าอีกด้วย โดยทางแบรนด์เลือกมาเป็น Cordura ค่ะเหมาะสำหรับสายเล่นเกมมากยิ่งขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยมีใช้ไปในรุ่น Elemental ไปแล้ว แล้วก็ผลตอบรับค่อนข้างดีมากๆ โดยผิวผ้าอันนี้มันจะมีความสักๆหน่อยค่ะ แต่การใช้งานมันก็ได้ทั้ง Hybrid เลย Control แล้วก็ Speed แน่นอนว่าคุณซื้อแผ่นรองเมาส์นี้ไปมันได้ทั้งความสวยแล้วก็ใช้งานได้จริงแน่นอนค่ะ ลืมพูดเรื่องของขนาดไปเลยสำหรับแผ่นรองเมาส์ตัวนี้เนี่ยขนาดจะอยู่ที่ แปดสิบห้าคูณสี่สิบ เซน คุณสามารถวางได้ทั้งคีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์พร้อมกัน ใครที่พอมีโต๊ะขนาดไซส์ใหญ่ๆหน่อยหรือว่าไซส์เล็กพอดีแบบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าปูโต๊ะกันไปเลย แล้วที่อยากพาไปดูต่อมานี่ก็จะเป็นเรื่องของเซต keycap ที่เขาแถมมาให้แบบนี้เยอะมากๆ หากใครมีคีย์บอร์ด Mechanical อยู่แล้ว ก็สามารถเอาไปเปลี่ยนใช้ได้เลยค่ะ รองรับทั้งปุ่ม อี เอส ซี Shift Cap Tab แล้วก็ปุ่ม Space Bar ขนาด หกจุดสองห้า ยู โดยตัวนี้จะเป็น Cherry Profile บอกเลยว่าถ้าเกิดใครมี Cherry Profile อยู่แล้ว เข้ากันเข้ากัน ส่วนใครใช้เป็นพวก โอ อี เอ็ม เอส เอ ตัวนี้มันก็สามารถใช้งานได้นะคะ แต่แค่ขนาดมันอาจจะไม่เท่ากันสักเท่าไหร่ สำหรับการดีไซน์ค่ะ ก็คุมธีมมาจากน้องลุกนั่นแหละเป็นสามตาไม่แพ้ใคร พร้อมทั้งกับมีโลโก้ของแบรนด์ LOGA แล้วก็ชื่อของ artist มาอยู่ในนี้ด้วย ใครที่มีคีย์บอร์ดโทนแบบดำๆมืดๆหน่อยใส่ keycap เซตนี้เนี่ยมีสีสันแน่นอนค่ะ ส่วนของแถมต่อมาจะเป็นแผ่นหอมค่ะ โดยตัวนี้เนี่ยจะเป็นกลิ่น cedarwood บวกกับแพรบอกเลยว่าน้องเนี่ยหอมมาก จะออกแบบ fruity หวานๆหน่อย แนะนำว่าเอาไปห้อยไว้ในรถก็ได้นะคะ ด้วย character ของลุคเนี่ยมันเท่มากๆทุกคน หรือใครจะวางไว้หน้าโต๊ะคอมก็ได้มันก็จะมีกลิ่นอ่อนๆบ้าง เดี๋ยวเรากระโดดมารีวิวอีกหนึ่ง product ละกันค่ะที่อยู่ในคอลเลกชันนี้ ซึ่งทางแบรนด์เองก็แนะนำมาว่ามันเป็น Toycap ดูจากการดีไซน์กล่องแล้วนั้นก็ถือว่าหล่อเท่มากๆทุกคนแพ็กเกจเนี่ยเฟซชอบมากๆเลยนะ หากเราเปิดมาด้านในค่ะจะเจอกับน้องลุคที่เป็นตัวเป็นๆเลย ตอนที่เฟซไปเห็น demo ครั้งแรกเนี่ย โอ้โห อยากจะกรี๊ดออกมาเพราะน้องสวยมากทุกคน เรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าค่ะ เอาจริงๆตัว keycap อันนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะแตกต่างจาก Artisan อื่นๆ มากๆ เพราะเป็นการผสมผสานระหว่าง toy แล้วก็ keycap เข้าด้วยกัน ซึ่ง toy เนี่ยก็จะเป็นรูปของตัวลุคที่อยู่ด้านบนนะคะ keycap ก็จะเป็นฐานด้านล่างสำหรับวัสดุที่อยู่ใน keycap ตัวนี้ค่ะ เริ่มจากตัว toy ข้างบนจะเป็น พี วี ซี แล้วก็ตัวฐาน keycap ด้านล่างจะเป็นพลาสติก เอ บี เอส ลวดลายต่างๆ ก็มาจากตัวละคร แล้วฐานเนี่ยมีการปั๊มลายมาเพิ่มเติมด้วยนะคะ ตรงนี้จะออกเป็นสีแบบแดงๆวายๆหน่อย แล้วก็ใส่ลวดลายมาให้แบบจุใจ แต่ต้องนั่งสังเกตนิดนึงนะ บางทีมันก็จะมองไม่ค่อยออกหรอก ส่วนตัวรองรับ stem ด้านล่างค่ะ ตัวนี้จะรองรับแบบตัว เอ็ม เอ็กซ์ Switch คุณมี Mechanical ที่เป็นขั้วบวกเนี่ยก็สามารถใส่ได้หมด แล้วทางแบรนด์เองเนี่ยก็ตั้งใจออกแบบมาให้ใส่ได้ทุกแถวด้วยนะคะ แต่เฟซว่าเอาใส่ไว้แถวบนสุดเนี่ยน้องน่าจะสวยค่ะ หรือว่าตรง อี เอส ซี ก็ได้ นี่น่าจะเป็น keycap ตัวแรกของทางแบรนด์ LOGA เลยก็ว่าได้ที่ทำไซส์มาขนาดนี้ถือว่าใหญ่เลยนะ เพราะปกติแล้วเนี่ยมันก็จะมีลวดลายนูนออกมานิดนึง ไม่ได้ตั้งมาสูงขนาดนี้ และที่เฟซไปเห็นตัว demo จากงาน Commart เนี่ยเขามีการปรับไซส์มาเยอะมาก เพื่อจะได้ใส่คีย์บอร์ดได้ครบทุกแถว รวมไปถึงมันไม่ได้ดูใหญ่ไปหรือว่าเล็กไป และ detail เล็กๆน้อยๆที่ใส่มาใน keycap เซตนี้ก็คือตัวฐานเนี่ยมันจะออกเป็นสีใสๆ หากคีย์บอร์ดใครมีไฟ อาร์ จี บี เนี่ยไฟมันก็จะลอดออกมาด้วยเฟซค่อนข้างจะอวยยศน้องมากๆ เพราะส่วนตัวค่อนข้างจะให้ค่าเกี่ยวกับพวกงานศิลป์อยู่แล้ว หากใครเป็นสายเก็บงาน art หรือว่าชื่นชอบ Benzilla อยู่แล้ว ตัวนี้ต้องห้ามพลาดเลยค่ะ และ product สุดท้ายนั่นก็คือ grip tape เอาไว้แปะเมาส์ เอาจริงๆ product นี้นะทางแบรนด์ LOGA เพิ่งออกมาไม่นานนะคะ ที่เป็นตัวธรรมดา ก่อนหน้านี้เคยมีทำร่วมกับแบรนด์ Indigo Skin ไปแล้ว แล้วก็ตัวนี้เป็นคอลเลกชันที่ สอง เรียกได้ว่าเป็นคอลเลกชัน collab ส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสอง จริงๆ ค่ะ โดยน้อง Griptape เนี่ยจะมีการรองรับเมาส์อยู่ สอง รุ่นนะคะ นั่นก็คือ Garuda Pro แล้วก็ Kirin Pro หากใครใช้เมาส์รุ่นอื่นเนี่ยอาจจะต้องมีการตัดเพิ่มเติมสักนิดนึงค่ะ โดยลวดลายของกริปเมาส์เนี่ยก็จะเป็นเจ้าลุคที่มาแบบโดดเด่นนะคะ พร้อมกับลวดลายสีสันต่างๆ เหมือนกับตัวแผ่นรองเมาส์ ใครที่มีเมาส์ base สีดำสีขาวหรือว่าสีชมพูเนี่ยโดยรวมเฟซว่ามันเข้ากันหมดเลยนะ นอกจากจะทำให้เมาส์เนี่ยมันสวยงามมากยิ่งขึ้นแล้ว ตัว Griptape ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถจับเมาส์ได้อย่างมั่นคงมากยิ่งขึ้น โดยตัว texture ของน้องค่ะจะมีความสากๆหน่อยพอจับไปแล้วมันจะดูเหมือนมีความเหนียวมือเหนียวมือที่นี่คือมันจับแล้วมันติดมือมากขึ้น แล้วก็จะเหมาะกับคนที่แบบไม่ค่อยชอบเมาส์ผิวด้าน ใช้ปุ่มคลิกแล้วมันดูเลื่อนๆมากเกินไป ตัว Griptape มันก็จะมาตอบโจทย์ส่วนนี้มากกว่าสำหรับสเปคของน้องค่ะ ตัว Griptape เนี่ยทำมาจากวัสดุ พี ยู มีความหนาเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด มิล แล้วทางแบรนด์ LOGA เองเนี่ยมีการแบ่งส่วนของตัวเมาส์มาให้เราเรียบร้อย การแปะมันก็จะง่ายมากขึ้น หรือบางคนต้องการจะแปะแค่ตรงตัวคลิกอย่างเดียวก็ได้ หรือว่าตรงบริเวณด้านข้างอย่างเดียว อันนี้มันก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานที่สะดวกสบาย ก็ถ้าเกิดใครมีพวก Kirin Pro หรือว่า Garuda Pro อยู่แล้ว อยากได้ option เสริม รวมไปถึงว่าซื้อให้ครบกับ LOGA X Benzilla เนี่ย ไอเทมนี้ก็ไม่ควรพลาดค่ะ แล้วก็มาถึงใน part สุดท้ายนะคะ จะเป็นเรื่องของราคา น่าจะเป็นช่วงที่ทำให้ใครหลายๆคนตัดสินใจได้ง่ายขึ้นสำหรับแผ่นรองเมาส์ box set LOGA X Benzilla ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จากที่เฟซลองเทียบดูแล้วนะ ถือว่าคุ้มค่าเลยค่ะ ตัวลายเนี่ยปริ้นมาให้แบบจัดเต็มแถมของแถมด้านในก็เยอะมากๆด้วย อย่างที่สองนะคะจะเป็น Toycap LOGA X Benzilla ราคาน้องจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ก็จะได้เป็นแค่เซต keycap ตัวนี้ตัวเดียวเนาะ ใครที่เก็บ Toy Art อยู่แล้ว Price มันก็อาจจะสูงหน่อย ใครสู้ไหวก็ไปกดสั่งซื้อกันได้ และส่วนอย่างสุดท้ายค่ะจะเป็น Griptape ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเก้า บาท มีให้เลือกทั้งไซส์ของ Garuda Pro แล้วก็ Kirin Pro หากใครสนใจอันไหนนะคะ หรือว่าจะซื้อครบ สาม อย่างนี้ก็ไปจัดกันได้ เดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิป ถือว่าเป็นของขวัญสุด Limited Edition มอบให้แก่ตัวเองในช่วงท้ายปี สองพันยี่สิบสอง อย่างนี้ค่ะ หากใครชอบการรีวิวของเฟซนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เฟซด้วย หรือติดตามเฟซในช่องทางอื่นๆที่ขึ้นตรงหน้าจอนี้เลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปรีวิวหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย